สวัสดีค่ะพบกับ Google ค่ะ วันนี้ Google จะพามาทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ เพื่อนๆจำกันได้ไหมคะว่าสสารมีทั้งหมดกี่สถานะคะ คำตอบก็คือ หนึ่ง ของแข็งค่ะ สอง ของเหลวค่ะ สาม แก๊สค่ะ แก๊สจะอยู่ในแก้วนี้นะคะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นค่ะ การที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยได้นั้น เราต้องทำการทดลองอย่างละเอียดค่ะ วันนี้ Google จะพาเพื่อนๆมาทดลองเรื่องสมบัติของของแข็งค่ะ ก่อนไปทำการทดลอง Google มีอะไรมาให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะแทนแทน นี่คือแบบจำลองอนุภาคของสสารใดคะ ให้เวลาคิดค่ะ เฉลยนะคะ นี่คือแบบจำลองของอนุภาคของของแข็งค่ะ รูปร่างคงที่นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มหามวลของของแข็งกันค่ะ ของแข็งคือลูกแก้วค่ะ วิธีการก็คือจะนำลูกแก้วไปชั่งบนเครื่องชั่งดิจิตอลค่ะ ต้องคาดคะเนก่อนค่ะ ว่าลูกแก้วมีมวลเท่าไหร่ค่ะ Google คิดว่าลูกแก้วมีมวล ยี่สิบ กรัมค่ะ ชั่งครั้งที่หนึ่งค่ะ ได้ ยี่สิบสามจุดห้า ค่ะ ครั้งที่สองค่ะ ได้ ยี่สิบสามจุดห้า ค่ะ ได้ ยี่สิบสามจุดห้า ค่ะ ดังนั้นของแข็งมีมวลคงที่ค่ะ ต่อไปก็จะมาทดลองเรื่องสมบัติของของแข็งต้องการที่อยู่หรือไม่ค่ะ Google จะนำลูกแก้วนะคะใส่ลงไปในน้ำค่ะ ต้องดูระดับก่อนนะคะ ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ แปลว่า ของแข็งต้องการที่อยู่ค่ะ ต่อไปเราไปทดลองหาสมบัติของแข็งว่ามีรูปร่างคงที่หรือไม่ค่ะ เราจะใส่ในจานใสค่ะ แก้วใสค่ะ แล้วก็โต๊ะค่ะ ใส่ในจานใสก่อนค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ของแข็งมีรูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ใส่ในแก้วใสค่ะ มีรูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกันค่ะ วางที่โต๊ะบ้างค่ะว่าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ดังนั้นของแข็งมีรูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงแปลงตามภาชนะที่ใส่ค่ะ กิจกรรมสุดท้ายเราจะใช้ถ้วยยูเรกาในการหาปริมาตรของของแข็งว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ค่ะ ปริมาตรก็คือลูกแก้วลูกนี้ เราต้องจินตนาการว่าลูกแก้วลูกนี้มีปริมาตรภายในเท่าไหร่ ไม่ใช่มวลนะคะ ถ้ามวลคือการเอาไปชั่งน้ำหนักค่ะ แต่อันนี้คือการหาปริมาตรของมัน ซึ่งเป็นทรงกลม ขั้นตอนถัดไปหาปริมาตรของของแข็งคือลูกแก้วค่ะ มีอุปกรณ์คือน้ำสี ถ้วยยูริก้า แล้วก็บีเกอร์ค่ะ เทน้ำสีลงในถ้วยยูริก้าค่ะ ให้ได้ระดับพอดีนะคะ ให้ล้นค่ะ จากนั้นจะนำลูกแก้วใส่ลงไปในถ้วยยูเรกา แล้วนำบีเกอร์ไปรองรับน้ำที่ล้นออกมา ปริมาตรน้ำที่ล้นออกมา คือปริมาตรของลูกแก้วที่เราหย่อนลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะแกะดินน้ำมันที่เราปิดทางออกน้ำออกนะคะ เมื่อน้ำหยุดไหลแล้ว เราจะได้ปริมาตรลูกแก้วประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะใช้ไซลิงดูดน้ำสีขึ้นมา เพื่อดูว่าได้ ยี่สิบ มิลลิลิตรเหมือนกันหรือเปล่า ดูดน้ำเสร็จจนหมดบีเกอร์แล้วนะคะเพื่อนๆ ได้ ยี่สิบ มิลลิลิตรพอดีค่ะ เพื่อการทดลองที่แม่นยำ เราจะทำทั้งหมดสามครั้งว่าจะออกมาเป๊ะเหมือนกันไหม ทดลองครั้งที่สองค่ะ เสร็จแล้วก็แกะดินน้ำมันออกค่ะที่ปิดทางออกไว้ น้ำหยุดไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้สลิงดูดน้ำสีขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะว่าจะได้ปริมาตรเท่าครั้งที่หนึ่งไหมคะ ดูดน้ำจากบีกเกอร์หมดแล้วค่ะ ได้ยี่สิบค่ะเหมือนกันกับครั้งที่หนึ่งเลยค่ะ ครั้งที่สามแล้วค่ะ มารอดูกันค่ะว่าจะเท่ากับครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองไหมคะ น้ำหยุดไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้สลิงดูดน้ำดูปริมาตรอีกทีนึงค่ะ ว่าจะได้ยี่สิบเหมือนเดิมไหมคะ ดูน้ำสีออกจากแก้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ ดังนั้นแสดงว่าปริมาตรของของแข็งมีค่าคงที่ เราทำทั้งสามครั้งมีปริมาตรเท่ากันหมดเลย ดังนั้นสรุปได้ว่าสมบัติของของแข็ง มีมวลต้องการที่อยู่ มีรูปร่างคงที่ มีปริมาตรคงที่ และสามารถสัมผัสได้ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมการทดลองนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายชี